สวัสดีครับ ผมไทเกอร์นะครับ พบกับพวกเรา อีเลียตโตนะครับ YouTube Channel สำหรับเทรดเดอร์นะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตเหรียญ Polkadot นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือนมีนานะครับ โดยผมมองไว้หลายมุมนะครับสำหรับตัว Polkadot นะครับ แต่ว่าส่วนสำคัญนะครับ ในตอนนี้ก็คือตัวคลื่นตรงนี้เนี่ยจบหรือยังนะครับ ส่วนสำคัญที่ผมจะเน้นนะครับวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกมุมทั้งหมดที่ผมมองนะครับ ในภาพใหญ่ก่อน อันนี้เป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะมีมองที่มองว่ามันเป็นตรงนี้ครับ เป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้นไปทำสามอย่างเงี้ยนะครับ อันหนึ่ง แล้วก็เป็น A B C อย่างเงี้ยนะครับ อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือนะครับ พอดีผมเพิ่งลบไป อ่ะ อีกมุมนึงก็คือตรงนี้จะเป็นหนึ่งนะครับ สอง แล้วก็สามตรงนี้นะครับ แล้วก็สี่ตรงนี้ แล้วก็ห้าตรงนี้นะครับ อันนี้อันหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูนะครับ มุมทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่ผมบอกไปเนี่ย มันจะมีจุดร่วมกันก็คือตัวคลื่นตรงนี้ ที่มันเป็นเทรนเหมือนกันเลย ทีนี้นะครับ ในมุมตัวสีเหลืองเนี่ย ตรงนี้อาจจะไกลหน่อย ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นตัว ตัวคลื่นหนึ่งแรกของตัวสามนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็นหนึ่งชุดแรกอะครับ แล้วก็คือมันจะสูงมากเลยนะ ถ้าเป็นมุมเนี้ย อ่าครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะ แต่ว่าถึง ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตรงคลื่นตรงเนี้ยมันสำคัญมากว่าจะจบหรือยังนะครับ เพราะว่าการจบแล้วมันจะสามารถทำให้เราระบุการขึ้นต่อหรือลงต่อได้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เรามาดูตรงคลื่นตรงนี้นะ คลื่นตรงนี้เนี่ย ผมมามองไว้หลายแบบนะครับ มันก็จะมีที่มองเป็นเนี่ยครับ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับ แล้ววิ่งขึ้นกลับไปทำห้าก่อน อันนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็สามเนี่ยมาจบตรงนี้นะครับ สี่มาจบตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้ามาจบตรงนี้ ทีนี้ความสำคัญของมันก็คือ ถ้าเกิดว่าห้าจบแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าห้าจบแล้วเนี่ย กรณีของเรานะครับ ไม่ว่ากรณีไหนก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเป็นตัว correction ขาลงถูกไหมฮะ ทีนี้นะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าเป็นกรณีที่เป็นหนึ่งสีเหลืองนี้นะครับ อ่ะ ที่หนึ่งสีเหลืองเนี่ย ผมบอกว่าชุดห้าตรงนี้นะครับ คือชุดขึ้นหนึ่งของตัวสามสีเหลืองนี้ นั่นหมายความว่าแสดงว่าตรงนี้เป็นขึ้นหนึ่งนะครับ แล้วทำสอง แล้วก็สาม สี่ ห้าของสามตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนสีสักครู่นะครับ ขอสีชมพูแล้ว อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าตรงคลื่นตรงนี้เรารอ retest แค่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือว่าช่วงประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ถือว่าเพียงพอละ ซึ่งณตอนนี้นะครับ ถ้ามันจบแล้วนะ ตีเส้นผิดนะครับ ถ้ามันจบแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยมันวิ่งมาในเขต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ของตัวคลื่นชุดนี้นะครับ ของตัวหนึ่งสีชมพูนี้นะ อันนี้คือทำสองนะครับ อ่า ซึ่งเป็นเรานะครับ ผมจะให้มันต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วก็ค่อยเข้านะครับ ในกรณีที่เรามองเป็นเนี่ยคลื่น สาม ตีตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ มันจบคลื่นหรือยังนะครับ ไอตัวชุดตรงนี้ อืม ไอชุดตรงนี้เนี่ย ผมมองมันเป็นตัว small x wave นะครับ เป็น non standard โทษนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ เป็น non standard นะครับ ตรงนี้จะเป็น A B C แรกนะครับ แล้วก็เป็น X แล้วก็ A B C ตัวที่สองนะครับ ซึ่งครบคลื่นนะครับ ทีนี้นะครับ ความสำคัญของมันก็คือ ไอชุดเนี่ยมันเป็น non standard small x wave นะครับ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะลงแค่นี้แล้ววิ่งขึ้นไปเลย หรือชุดนี้นะครับจะเป็นตัว A แรกนะครับ ของ correction สักตัวหนึ่ง ซึ่งคำว่า correction สักตัว non standard นะครับ มันมีความเป็น trend ก็ได้นะครับ เป็น trend ก็ได้ เป็น correction ก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็น trend นะครับ ตอนนี้ผมจะมาบอกความน่าจะเป็นให้นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น trend เนี่ย มันจะวิ่งขึ้นไปไม่เกินตัว สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ซึ่งลักษณะการวิ่งเนี่ยขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทำตัวเป็นแบบเหมือน A B C นะครับ แบบทรงเหมือนขนาด ถ้าสมมุติว่าพูดก็คือเหมือนถ้ามีคลื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วคลื่นสามเนี่ยมันสั้นกว่าคลื่นหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็มีความเป็นไปได้แล้วว่าจะเป็น A B C หรือยาวเท่ากันก็มีความเป็นไปได้นะครับ หรือยาวมากกว่านิดหน่อย แต่ไม่ขยายก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นแค่ correction ยังไม่ใช่ตัวห้าขยายนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้คือชุดแรกที่จะให้มองก็คือเป็น A B C ตรงนี้ไม่เกิน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแฟลตขึ้นมาเนี่ย มันก็จะวิ่งไปถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ข้อสังเกตตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าราคามันวิ่งแล้วมันทำตัวเป็นตัว correction นะครับ เป็นแบบ A B C อย่างเงี้ยขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นคลื่น B แล้วมีการวิ่งลงทำต่อเป็นคลื่น C ซึ่งคลื่น C นะครับ ไม่ว่าจะเป็น flat หรือว่าจะเป็นตัว zigzag มันจะลงมาเป็นเทรนนะครับ แล้วลงมาได้ถึงไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้กลางๆไว้เลยว่าราคาเนี่ยมันวิ่งไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวนี้ ซึ่งมันจะอยู่ในแนวนี้นะครับ แล้วมันวิ่งกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าถ้าคลื่น C มันวิ่งกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอชุดเนี้ยมันจะ retest ไปทั้งหมดนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เป็นราคาที่น่าเข้านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านะครับชุดตรงนี้เนี่ยมันมีการวิ่งขึ้นไปเป็นเหมือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วมันเกินแบบช่วงครึ่งครึ่งของตรงนี้เนี่ย สมมติว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมันอยู่อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วมันมาจบ ห้า ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่ะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการเริ่มเทรนใหม่แล้ว ซึ่งชุด correction อ่ะอาจจะจบตรงนี้นะครับ ไอตัวชุดสีชมพูเนี่ยมันอาจจะมาจบตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นตัวคลื่นสามสีชมพูนี้แหละครับ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสันนิษฐานว่ามันจบตรงนี้นะครับ อ่า เราบอกได้นะครับว่าเป้าเนี่ยมันก็ควรจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นคลื่นสามสีเหลืองนะ มันควรจะเป็น Impulse ปกตินะครับ ซึ่ง Polkadot เนี่ย ถ้ามันเป็นมุมนี้นะครับ ถ้ามัน bullish มากๆแล้วมันก็จะวิ่งไปนู่นแหละ สิบแปดจุดสามสี่ ดอลลาร์นะครับ จาก เก้า เก้าจุดศูนย์เก้า นะครับ ก็ ก็เยอะนะครับ ก็เยอะนะครับ วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เนี่ยครับ ถ้าวิ่งจากราคาตรงนี้จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงนะครับ สูง สูงมาก อ่า นี่คืออันแรกนะครับ ที่เรามองว่าชุดนี้เป็นชุดสามสีเหลืองนะครับ แล้วก็อีกมุมนึงก็คือผมมองมันเป็น ชุดเนี้ยมองมันเป็นตัว เอ บี ซี อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น เอ บี ซี ชุดสีชมพู สี สีม่วงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามันจบแล้วนะครับ ถ้ามันจบแล้วเนี่ย จะหมายความว่าต่อไปจะเป็นอะไรล่ะ จะเป็นแฟลตหรือเปล่า ทั้งชุดเนี่ยจะเป็น เอ บี ซี ของแฟลต หรือว่าจะเป็น เอ บี ซี ของ ของ correction ของชุด correction ตั้งแต่นู่นก่อนหน้า หรือจะเป็น เอ บี ซี เอ บี ซี ของตัว small x wave ก็จะเป็น เอ บี ซี X เอ บี ซี ขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งถ้าเป็น เอ บี ซี X เอ บี ซี ขึ้นไปเนี่ย เรารอ retest ประมาณไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หกสิบหก หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อ่า ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งมันก็เข้าข่ายนะครับ สวย ถ้ามันลงมาแบบไม่เกินเนี้ย แล้วแบบยึกยักอยู่แล้วทำตัวเป็นเทรนวิ่งขึ้นไปอ่ะ เป็นไปได้ว่าตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น X นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นคลื่น X จริงๆน่ะ ตัว ตัวคลื่น คลื่น A อะ สมมุติว่าชุดนี้เป็น A แรกของตัว A B C X A B C นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้อ่ะ เดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ อ่า โอเคครับ สมมติว่ามันเป็น A B C X A B C อย่างเงี้ยนะครับ ชุดขึ้น A ชุดแรกนะครับ ไอ้ชุดขึ้น A ชุดที่สองอ่ะ มันควรจะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุด ชุด ชุดแรกนะครับ ซึ่งชุดที่สองเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปได้นะครับ ประมาณ สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ซึ่งใกล้ๆกับราคาของตัว มุมมองเมื่อกี้นะครับ ที่มองเป็นคลื่นสามใหญ่นะครับ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกมุมนึงก็คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัว เอ บี ซี แรกของ แฟลต นะครับ ซึ่ง เอ บี ซี แรกของ แฟลต เนี่ย มันก็จะเป็นตัว เอ บี ซี แรกตรงนี้จะเป็น A นะครับ แล้วก็ลงมาทำเป็น B เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปทำ C เป็นเทรนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมุมเนี้ยจะมีการทำ correction ที่ยาวหน่อยนะครับ แล้วที่อาจจะนานสักหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะต้องรอ ซึ่งมันจะลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือว่าเกินนะครับ ก่อนที่จะกลับไปเป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า ซึ่งเราไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ อ่า อันนี้คือมุมที่ผมบอกว่าตัวชุดตรงนี้จบแล้วนะครับ มันก็จะมีมุมหนึ่งที่ผมมองว่าชุดนี้ยังไม่จบนะครับ ถ้าชุดนี้ยังไม่จบเนี่ย ผมก็จะมองชุดนี้เป็นคลื่นสามสีเขียวนะครับ แล้วคลื่นห้านี้ยังไม่จบนะครับ แล้วคลื่นสี่อยู่ตรงนี้ อ่า ทีนี้นะครับ ถ้าเป็นมุมนี้เนี่ย ทั้งหมดโครงสร้างภายในเนี่ยเรามองเป็น impulse แล้ว มันจะลงได้อีกนะครับ แล้วไม่ผิดทรงนะ ก็คือแถวๆราคา เจ็ดจุดสามศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ถ้ามันลงมาต่ำกว่านี้ ก็ยังมองลงก่อนนะครับ จนกว่าจะถึงเป้าตามมุมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยคือจุดจุดจุดสิ้นสุดของมันหรือมันจะสุดประมาณแบบไม่เกินตรงเนี้ยสมมติสุดประมาณนี้ว่าจะมีการวิ่งกลับไปทำคลื่นห้านะครับ แล้วตอนเนี้ยคลื่นสามนะครับ มันเนี่ยมีการวิ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อเทียบกับคลื่นหนึ่งเนี่ยมันดีกรีเท่าไหร่เราไม่รู้เนี่ย ดีกรีที่สามนะครับ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดนะครับ แล้วตัวคลื่นสี่เนี่ยมันเป็นคลื่น super extension นะคลื่นสี่เนี่ยมันลงมาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีความเป็นไปได้อีกว่าคลื่นห้าเนี่ยมันจะ fail นะครับ โดยที่มันจะขึ้นไปไม่เกินตัวคลื่นสามนี้นะครับ แล้วถ้าคลื่นสี่มันจบตรงนี้หมายความว่ามันจะวิ่งขึ้นไปได้เท่าไหร่ครับ อ่าประมาณ สามสิบแปดจุดสอง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็ช่วง สิบ ดอลลาร์ถึง สิบเอ็ด ดอลลาร์ ก่อนที่จะกลับไปมุมมองที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่ามันจบหรือยัง ถ้ามันจบแล้วเนี่ย ก็ต้องดูว่าจบแบบไหน หมายถึงชุดชุดตรงนี้นะ ถ้ามันจบตรงนี้ แล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับ แต่ถ้ามันไม่จบตรงนี้ก็อาจจะมีการขึ้นขึ้นไปทำสักสิบช่วง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ช่วงนี้อาจจะวิ่งขึ้นกลับไปอีกก่อนที่จะลงมานะครับ แต่การขึ้นกลับไปเนี่ยต้องเป็นเทรนนะครับ หรือว่าเป็นตัว diagonal ก็ได้แต่ต้องเป็นเทรนนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นกลับไปเป็น correction เนี่ย เมื่อไหร่เนี่ยให้สันนิษฐานไว้ว่าโอเคชุดเนี้ย correction ทั้งหมดเนี่ยที่กำลังทำตั้งแต่ตรงนี้ยังไม่จบนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Polkadot นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทวนให้ซ้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือ มีสองมุมนะครับที่เราจะมองหลักๆเลยนะครับ ที่ควรจะมองตอนนี้นะครับ ก็คือชุดตรงนี้ว่าเป็นเทรนที่จบหรือยังนะครับ ถ้าจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่ามีอะไรบ้าง แต่ถ้ายังไม่จบนะครับ หมายความว่าชุดนี้เป็นชุดสามอยู่เลย แล้วเดี๋ยวจะมีการทำขึ้นห้าแล้วเนี่ยเป็นขึ้นสี่แล้วเดี๋ยวมีวิ่งกลับขึ้นไปอีก แล้ววิ่งกลับขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นเทรนนะครับ ถ้ากลับขึ้นไปเป็นซิกแซกเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะเป็นมุมที่ผมกำลังจะบอกให้ฟังโอเคมุมที่ผมจะบอกให้ฟังก็คืออันนี้ทวนนะครับ ก็คือเรามองว่าตรงนี้จบนะครับ ตรงสามนี้จบ แล้วภาพใหญ่มันจะมีตัวนี้นะครับอ่ะโทษเน็ตช้านิดนึงนะครับอ่าภาพใหญ่ก็จะมีมุมที่ผมมองว่าชุดนี้เป็น A B C นะครับ แล้วก็มีหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สามสีเหลืองนี้นะครับ แล้วก็สี่แล้วก็ห้าถ้ามุมนี้นะครับไอเนี้ยเป็นแค่หนึ่งแรกของสามอยู่เลยนะครับ ก็ดูว่าตรงนี้จบหรือยังนะครับ มันควรจะลงมาประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ก่อนที่จะมีการ retest ขึ้นกลับไปนะครับ แล้วถ้ามันทำตัวเป็นเทรนเมื่อไหร่แล้วทำหนึ่ง สองเมื่อไหร่ตอนนั้นก็เป็นจังหวะที่น่าเข้านะครับอ่ะแล้วอันนี้อีกมุมก็คือเป็น เอ บี ซี ใช่ไหมครับ ที่ เอ บี ซี เนี่ยก็จะมีหลายแบบหน่อย ก็จะมี เอ บี ซี X แล้วก็ เอ บี ซี นะครับ ซึ่งขึ้นไปขั้นต่ำนะ ถ้าเป็น X Wave นะครับ ก็จะประมาณ สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าห้าม correction ตัวนี้ลงมาต่ำกว่าประมาณเนี้ย หกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณ ห้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ ห้ามลงมาต่ำกว่านะครับ แล้วก็อีกมุมนึงก็คือ มุมที่มองว่าเป็นตัวแฟลตนะครับ ถ้าแฟลตเนี่ยตรงนี้เป็นชุด A แรกนะครับของแฟลตแล้ว แล้วกำลังจะทำตัวชุด B นะครับ ซึ่งชุด B เนี่ยก็ต้องทำเป็น A B C ลงมาต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ก่อนจะวิ่งกลับขึ้นไปเป็น สิบ นะครับ เป็นขา C นะครับ อ๋อ แล้วผมลืมบอกอีกมุมหนึ่ง อีกมุมนึงก็คือ มองตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย แล้วผมคาดหวังให้ตัวเนี่ยลงมานะครับ อย่างน้อย หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ซึ่งไม่รู้จะถึงไหมนะครับ ถ้ามันลงมาต่ำกว่านะครับ แถวๆนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับว่า โอเค ชุดนี้จะเป็นชุดหนึ่งแรกนะครับ แล้วกำลังทำชุดสาม ถ้าเป็นชุดสามจริงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็มีถึงนะครับ ถ้ามันลงมาแถว หกสิบเอ็ดจุดแปด วันนี้นะ ก็จะถึงประมาณ สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ จะเห็นว่าเป้าที่เป็นตัว bullish นะครับ ในฝั่งขาขึ้นเนี่ย มันสามารถวิ่งได้ไปจนถึง สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ในกรณีที่มันขึ้นนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะขึ้นมุมไหนนะครับ จะขึ้นท่าไหนนะฮะ อันนี้คือระยะยาวนะ นี่ทำเฟรมสี่ชั่วโมงนะครับ อืม แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อันนี้ผมจะเสริมแบบผมเสริมให้หลายมุมนะครับ Polkadot ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย จะเป็นชุด A แรกนะครับ ของ Zigzag นะครับ และจะมีการวิ่งลงมาทำ A B C นะครับ อ่า แล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปทำเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกนะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ โซนถ้าเกิดว่าวัดทั้งหมดเนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นจุดที่ต้องพิจารณานะครับ ว่าจะเป็นมุมไหนตามที่ผมบอกไปนะฮะ แต่ถ้าเป็นมุมที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้เป็นมุมสามสีเหลืองตรงนี้ก็ห้ามลงมาต่ำกว่าตรงนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Polkadot มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากได้ crypto ตัวไหนก็ขอโทษนะครับ อยากได้ crypto ตัวไหนก็พิมพ์บอกกันได้เลยนะครับ ผมกับเพื่อนจะพยายามพิจารณาแล้วก็หากันว่าใครจะลงนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ